สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องครับโอ้เสียงเครื่องมวนๆเลยอ๋อเสียงเครื่องนิ่มนะวะ โอ้นั่น เร็วปีดเลยนี่ โอ้แน่นอนขนาด อ้าวอันนี้คือ ยันมาบริการครับได้รถ มาทดแทนยันมาแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็ ให้พี่น้องเบิ้งนะครับเดี๋ยวจะให้คุณดันครับ สร้างตั้มนะครับเป็นคน อ่า รีโนเวท สองคันนี้เพื่อว่ามืออื่นสิได้ลงเกี่ยวเลยครับ เพื่อมืออื่นสิได้ สิได้เตรียมรถเกี่ยว
น็อตรุดก็นะ
ฮะ
ปิงรุด
น็อตสปริงรุดบ่
ปิงมันรุด อ่ามึง ต้องไล่เช็ค
เออว่าเป็นยังเดี๋ยวอะไร ไอ้ บัดเฮามือใดเฮามือใดเจ้าว่างเจ้าจังไปถอดเอาสปอตไลท์มาใส่ เพราะว่าไฟตัวนี้บ่แจ้งดอก
อาจารย์เลย
อืม อู้เร็วเด้นี่
ฮะ
ถือว่าเพิ่นแต่งรถมา เร็วเลยเหรอนิ้วกวัก
ขั้นไม่บ่นี่
ขั้นใหม่แล้ว
มาแม่มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา แม่นี่เอาเฮ็ดให้ร้านนั่นนั่น
ไม่ใช่ผูกแขนบ่
กูแล้วกูแล้ว
เอา เป็นสิริมงคลครับเกี่ยวเขาได้เครื่องหนึ่งจังไดมาไปนี่จากกันขั้นนั้น
อืม เดี๋ยวเขากำลังหาปั๊มมาอยู่
อันนี้ก็ สู้ครับเดี๋ยวสู้
กันว่า
ทุกข์ก็สิสู้ยากก็สิสู้ช่วยกันไปนี่ละบาดนี้ เฮ้ยพาน้องหา หาได้หน่อยได้หลายก็คอยมันได้ก่อนปีนี้
แม่นพออะไรก่อน
อืมเพราะว่ามันไปหลายแล้วเด้ ผมก็ เอาไปเอามาจากผู้หนึงเสียหน่อยเอาไปเอามาซ้ำกันเลยบาดนี้ นี่เป็นแสนด้วยกันครับ ให้ยายเรามาผูกให้ให้แม่เรามาผูก ให้มันขำมันคูน อืม
เป็นหยังเด้อ
เขายังหวังอยู่ใส่ผู้นี่
หาหนีหากิน
อืม หามาใส่หนี้ใส่สินแล้ว
บาดนี้
อืม
บาดหาเงินหา
<laughs>
ได้กินต่อกันไปอีกเนี่ย
อืม อืม <laughs> นะ คือยันมาเฮาตอนนี้คือยังหาอะไรบ่ได้ครับก็เลย ฮะ
เงินเด็กอยู่บ่
บ่มีแล้วเทียบหยัง
เราต้องสิแบกเงิน
บ่มีน้ำไอ้หน้าบ่จังสิมี
ต้องให้ค่าสินมาบ่บ่มีเงิน
พี่น้ำไอ้หน้าหมด อืม
เอ้ยหายี่สิบกู เอ้ยหาขอตัวรอขอขอล่าง
อ้าวรถมาตอนแรกก็อาจสภาพอาจจะยังบ่สมบูรณ์ครับเดี๋ยวจะทำการ ไอ้นี่เลยเดี๋ยว ให้คุณดันครับทางต่ำ เฮ็ดซอยน้อง เพื่อที่จะ ให้ได้ลงเกี่ยวมืออื่นรถเขาเจ้าจอดทิ้งไว้ซื่อๆครับ สกีครับว่ามีเบิ่งครับว่าจอดทิ้งไว้ทิ้งไว้ซ้ำใดเอาเบิ่งสภาพปากรถปากเดิมๆปากยังงามๆเลยรถคันนี้ ถือว่าสภาพสวยนะครับถือว่าสภาพดีมากๆเลย เดี๋ยวแต่งใส่ แต่งใส่ครับบ่เป็นหยังเขามีมือ มือสมังอยู่แล้ว
หนูบ่มีเด้
อืม คันว่านั่นก็
แล้วมีคน
เอาเดี๋ยว
เอาเขา
คุณดันเฮ็ดซอยน้องครับเดี๋ยวก็สร้างตั้มเดี๋ยวออกไปเอารถเครื่องมือเขาอยู่เดี๋ยวเอาเครื่องมือเขามาจอดเทียบเลยถอยหลังเขามาเลย พอจอดซื้อนี่ก็ได้มันกว้างในจังน้อยเขามาเพียงที่แคบโพดย้ายเราพากุ้มไว้ มาโว้ย ต้องคิดน้ำเอื้อมขึ้นเลยเจ้ายังนอนบ่หลับ ยังไดน้อยังไดน้ออยู่ มาก็เป็นแสนเด้อเว้ยตีไปเนาะ
นี่
สู้เอานี่เลย จบหาซอยกันบานนี้บ่ได้คิดยากเรื่องไปขอนแก่นเลย ถ้าแม่นปั๊มมา
ปิ่นแน่นอนขนาดนั้น
อ่า เขาแต่งไม่เอาได้แล้วสูตรเขา
ห่วย
มันไม่ได้ยากหรอกมันพังก็ซื้อวัดนี่ดิ
ตัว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 นี้เกี่ยวไปก่อน
เดี๋ยวไปเลย
เอาลูกปืนอัดยัดเขาเลยอ้วนเอาจระบี
หยอดน้ำมันตลอดเลยหยอดน้ำมัน
บ่เอาจระบีอัดเข้าไปก่อน
แม่น สร้างมันเกี่ยวก็คือพังก็คือเสือใหม่ใช่เลยจะไปสอนมัน
ที่
รถมันจมอะไรนะ
ที่พอเขาเฉียวสีสองมาได้มันบ่มีตัวล็อกแล้วแขนมันบ่จะอึดบาดนี่เฮาบ่ต้องคิดยากเรื่องอะไรแล้ว
เออ แม่น คูตานั่นไปมือนี้ก็ได้มือนี้อะไรมันนั่น
อืม อืม เอา
วิธีเดียดมันของอย่างฉัน ว่าแต่เครื่องดีเกียร์ดีจบ
แมนเฮาหาเงินก่อน นะครับพี่น้องนี่ล่ะคือคือมัน มันเข้าตาจนแล้วนะตอนนี้นะ ก็เลยต้องพากัน สู่ที่แรกเสียตินว่า
หาสายไฟมา
ไง เสียตินอยากเอามาสู่น้ำบุญแล้วแต่ว่าปรึกษาคู่เออยู่เพิ่นว่า เพราะว่าหยังตีเพราะว่าย่านบ่ย่านหารถบ่ได้กัน ย่านหาอะไรบ่ได้สรุปแล้วได้ทั้งนี้มากครับเสียงเครื่องยังแน่นๆเลยบุบบุบบุบเลย โอเคครับผมโซ่กันงามๆอยู่นะออกเกอร์งามๆ
ผมว่ามันสูเขาเปลี่ยนใหม่สองเสียงเลยแท็ก
แท็กเปลี่ยนไหมเบิ่งแล้วเบิ่งกับบักดันแล้วกัน
ผมว่าเออแท็กเปลี่ยนใหม่สองเสียงไปเลยนี่
นี่ครับพี่น้องเอ้ย สู้เอาครับมันฤดูกาลเดียวบานี้ปีหน้าเขาจังเริ่มต้นใหม่รักตั้งรักดี
จันนะมันหลอกก็จัด
ๆอืมเออคือจะคักเลยเนาะ เอา
แล้วเราไปได้รอบ
ให้พ่อใหญ่
นะ ตามมาผมเลย
ผูกไฟให้ ว่างานพระเอกก็ตำโคกซาได้อยู่นี่ ฝาขอบแตกโป๊ะหลด <laughs> เข้าพิษไล่ เอา นี่ครับผมได้มาแล้วทีมงานเฮาวันนี้สู้ตายครับพี่น้อง ผู้งานเขามาเมื่อเช้านี่เขาเจ้ามาถามอยู่ว่าจันวานี่ คิดยากอยู่ตายอย่างไดเนาะวะ ไอ้สอนงานไว้สามงานบุญได้ไอ้ว่าสิโทรบอกเจ้าว่ามีบ่น้อว่าซั่นดอก
เล็กเล็กแบบแต่ยัง
บอกว่าหันแล้ว
แป๊บเฮา
จะหูอะไร
บ่มีแป๊บหน่อยบ่มี
หูก่อนเนาะ
อืม
หันผมว่าเดี๋ยวบอก
อืม
ดูนี่ไง
เอาจับดีๆ เดี๋ยวพ่อจะขึ้นไปนั่งเบาะให้ เอา เก่าเขาแต่ไม่เฮาก็คือกันแล้วล่ะครับเฮามาบิวเอามารักษาเอา
เอาเขาไม่เอา
อืม
เอาเงินซื้อรถใหม่คือเขา
บ่มีเงินซื้อรถใหม่คือเขาเจ้าดอก นะครับเอา
ทำมันยังเปลี่ยนไหนตัวเรา
อืมเปลี่ยนมานี่หกคันแล้ว
เรียนรถไม่สูงไว้หรอ
อืม ซื้อมาหกคันบ่มีรถใหม่จักคัน ถ้ารวมรถนอกแล้วนี่คันที่เจ็ดแล้วนี่ อ่ะ อืม
ลงดีๆแล้วล่ะ
แต่ดังก็ล่ะ เออเดี๋ยวเขาไปเอาแต่ลงเขามาใส่
หาเตียใช่
นี่เอาถังขึ้นก้อนเลยเอาปากมาใครที่หลังมานี่ อืม อ่าค่อยๆลงค่อยๆลง อ่ะเดี๋ยวผมจะได้เอารถไปใส่เขาครับเดี๋ยวก็ให้ ให้น้องพากันเช็ครถเพราะว่าเช็คแล้วมืออื่นหามันได้ออก หัวจรวดหัวปลายนี่ก็จะได้เปลี่ยนใหม่ หัวจรวดคันมันตัวใดบ่พอที่เอาที่เฮาเอาหัวจรวดเก่าเฮาอยู่ใส่หมด
นี่ดิ
เออสลับกันเอา เพราะเพราะว่าคู่บ่ตามันมันบ่ได้นี่ดอก พวกตัวกลางตัวยังนั่น เอามาใส่ตัวขอบนํ
ขอบไม่
พี่พี่เอาเอาหัวเก่าเฮาเลือกเอาหัวดีๆใส่ อืม นี่ครับแม่นว่าจะขึ้นหัวจรวดสำรองเฮาเต็มอยู่นี่ นี่เทกองเป็นคู่อยู่นี่พี่ เพราะว่าไปขอนแก่นก็สิได้เก็บไปนํ เก็บไปไว้กับเปลี่ยน
โอ้สิเลียนออกเลย
ไล่มันออกนะ
กำลังซ่อง
อ่ะเดี๋ยว
หมุนนี่นั่งดีไง
มันก็ตีก็รถไป
โอ้แสดงว่ามันมอนกัน
อ่อนนะเนาะ
มอนดี อ่ะ นี่ครับ
ไปซ่องว่าหาอะไรเนี่ยจ้ะ
นี่วอน้องนั่น นี่เอาไป
เออหมูนอกแน่บนนั่น เจอกันไหมคลิปหน้าครับ